ความฝันบอกอะไร
ต้อมสไตล์
ความฝันบอกอะไร ความฝันบอกอะไรได้บ้าง ทุกคนล้วนแล้วมีการนอนฝันอยู่กันทุกคน แต่ก็สงสัยว่า ฝันไปเพื่ออะไร เป็นเพราะอะไรเราถึงฝัน แล้วความฝันมันเป็นอะไรล่ะ ผู้ฝันอาจจะสงสัยในเรื่องที่ตัวเองฝัน ใน EP นี้ต้อมสไตล์จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับความฝัน ต้อมสไตล์ก็นอนฝันเหมือนกันค่ะ เรามาดูกันว่าความฝันมาจากอะไร ค่ะ แนวคิดของนักจิตวิทยาชื่อจุงได้กล่าวเกี่ยวกับความฝันตอนกลางคืนว่า เป็นข้อมูลหรือข้อความจากอนาคตในความฝันตอนกลางคืน ในระหว่างที่เรานอนหลับอยู่เป็นเวลาที่เรารับข้อความจากอนาคตว่าจำเป็นที่จะต้องรับรู้เรื่องเกี่ยวของอนาคตและความรู้สึกถึงเรื่องราวที่ฝัน ศาสตราจารย์ดร.คาร์ล สตาฟ จุง นักจิตวิทยาชาวสวิตเซอร์แลนด์ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้เก่งในเรื่องของความคิด หรือนักคิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้รับการยกย่องว่าเป็นนักจิตวิทยาที่อยู่ในระดับแนวหน้า และเขายังได้รับกล่าวขานว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ร่าเริงใจดี มีบุคลิกภาพที่ประทับใจผู้อื่น <coughs> และเขาก็เป็นผู้เคร่งในศาสนา งานวิจัยที่เขาทำเป็นเรื่องพฤติกรรมของแต่ละบุคลิกภาพ แง่คิดในเรื่องรูปลักษณ์ ซึ่งเป็นที่ยอมรับว่าจุงอยู่เก่งอยู่ในยุโรปและอเมริกา หากคุณสามารถจำรายละเอียดของความฝันตอนกลางคืนได้ แล้ววิเคราะห์ความฝันนั้นได้อย่างเป็นนิสัย แล้วคุณจะสามารถตีความหมายแฝงจากความฝันนั้นได้ และได้เห็นเด่นชัดว่าความฝันนั้นบอกถึงอนาคตดังตัวอย่างที่จะเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้ ฝันว่ามีขโมยได้พยายามขโมยของในที่แห่งหนึ่งโดยไม่ให้ใครจับได้หรือรู้สึกตัว คุณลองคิดความฝันนั้นดูอย่างจริงจังแล้วลองนึกดูว่าคุณอาจจะนึกได้ว่าเป็นหัวใจของ แฟนที่กำลังคบกันอยู่ตอนนี้ ซึ่งสิ่งที่คุณนึกได้นั้นอาจจะเป็นข้อความจากอนาคตที่เตือนว่าแฟนคุณอาจจะมีคนใหม่ หากไม่ให้ความสำคัญกับความรักที่มีอยู่เหลือในตอนนี้ อาจจะจากใครบางคนแย่งในเรื่องของความฝัน หากคุณสามารถรับรู้ได้ก็ข้อความที่ถูกส่งมากับความฝันก็ทำให้คุณสามารถทำอนาคตให้ดีได้ค่ะ